นะคะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยมีพี่ที่สนิทมากอะค่ะเขาแนะนำเข้ามาแล้วก็เอาไปลองใช้ก็ใช้ก็เหมือนทุกครั้งอะค่ะคือใช้ไปแล้วก็มันก็คงไม่ดีเนาะแต่พอใช้ไปแล้วก็พอทาไปเอ๊ะมันไม่รู้สึกเลยว่ามันมันเนาะแล้วพอลงไปก็ไม่มีปัญหาเรื่องหน้ากากแล้วก็ตอนเคลียร์หน้ากากอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นอะไรเลยก็พอใช้ดีแล้วก็เลยเริ่มให้นักเรียนลองใช้ด้วยนะคะก็ไม่เห็นว่านักเรียนมีปัญหาเลยนะคะก็เลยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์หลายๆอย่างมันแก้ปัญหาที่เราเคยเป็นมา
จะปั่นจักรยาน จะวิ่ง เล่นเซิร์ฟ ตีกอล์ฟ หรือว่ากิจกรรมไหนๆ กันแดดนวัตกรรมใหม่ Tri-HERBOSOME Sunscreen ผสาน Natural Skincare ฟื้นฟูสุขภาพผิว ช่วยกระตุ้นการสร้าง Collagen 77% จากผลงานวิจัย สามารถทาได้ทั่วใบหน้า รอบดวงตาและลำคอ ทาครั้งเดียวสามารถปกป้องผิวได้ตลอดวัน
ถ้าเกิดมีใครสนใจที่จะซื้อครีมกันแดด NALANYA นะคะสามารถหาซื้อได้ทุกช่องทางของ NALANYA เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ต่างๆหรือไปที่ช็อปของ NALANYA นะคะแต่ถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกเนี่ยนะคะก็ติดต่อเข้ามาที่ไดโปเตโต้ได้ค่ะเราสามารถแนะนำได้ค่ะ